ครับสวัสดีครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ วันนี้นะครับวันที่ 25 นะครับมี 25 พฤษภานะครับ ก็ อากาศร้อนมากนะครับ ก็ตอนเย็นๆก็เหมือนจะ มีเมฆฝนนะครับ ลมเริ่มมาแล้วครับ ก็ วันนี้นะครับก็มีโอกาสมาทำคลิปนะครับ วันนี้ก็จะ มาแนะนำนะครับ สายเลือดนะครับ เจ้าช่อฟ้านะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเกริ่นนิดนึงครับ เจ้าช่อฟ้าเป็นลูกใครนะครับ เจ้าช่อฟ้าเนี่ย เป็น ลูกดำเจาะเกราะ กับแม่แจ้เล็กนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เล่ารายละเอียดว่าผมนำสายนี้มาพัฒนาเพราะอะไรนะครับ ก็ ตอนแรกนะครับ ก็ได้แบ่งเจ้าปลาส้มนะครับ เป็นคู่เกิดเจ้าปลาเค็มนะครับ ของพี่โมมานะครับ ก็ เมื่อเรานำ พ่อพันธุ์เข้ามาพัฒนานะครับ ผมก็ หลักการของผมเลยนะครับ ต้องรู้ว่าพ่อแม่เขาเนี่ยต้นเหล่าเขาเป็นใครนะครับ เจ้าปลาส้มนะครับ ที่เป็นคู่เกิดเจ้าปลาเค็มนะครับ ก็เป็นลูกเจ้าปลากัดนะครับคอกแรกตั้งแต่ที่พี่โมเนี่ยผสมไว้คอกแรกเลยนะครับ กับแม่ชี้ฟ้านะครับ อันนี้ก็เลยมาหาประวัติว่าแม่ชี้ฟ้าเนี่ย เป็นสายไหนนะครับ แม่ชี้ฟ้าเป็นคู่เกิดเจ้าช่อฟ้านะครับ ก็เป็นดำเจาะกรอบบวกแม่แจ้เล็กนะครับ ก็เป็นแม่ชี้ฟ้านะครับ ผสมออกมานะครับ เป็นเจ้าปลาส้มนะครับ เป็นเจ้าปลาเค็มเป็นเจ้าปลาหวานนะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่า เจ้าประกาศใจลูกกับแม่นี้เนี่ย ออกมาเลือดนิ่งนะครับ ก็ สไตล์เนี่ยคือเหมือนกันทั้งหมด3ตัวเลยนะครับ ก็พี่โมนะครับ ก็นำเจ้าปลาเค็มเนี่ยเลี้ยงนะครับ เตรียมออกพิสูจน์ฝีมือนะครับ ก็ พี่โมก็มีน้ำใจแบ่งเจ้าปลาส้มให้ผมพัฒนานะครับ ในสายดำเจาะเกาะนะครับ คราวนี้ก็รู้แล้วว่าแม่ ชี้ฟ้าเป็นลูกดำเจาะเกาะกับแม่แจ้เล็กนะครับ คราวนี้ผมเองก็สนิทกับพี่ตู้นะครับต่อแสงลุงนะครับ ก็ อยากจะได้ลูกดำเอสโซนะครับ โครงสร้างดีๆนะครับ แล้วก็ สายเลือดดีๆนะครับ แล้วก็ เช็คแล้วฝีมือดีนะครับ มาเป็นพ่อพันธุ์สายแจ้สักตัวนะครับ นี่ก็เลยได้เจ้าแจ้เอสโซนะครับ เจ้าแจ้เอสโซเป็นพ่อใครนะครับ พ่อเป็นใครนะครับ แม่เป็นใครนะครับ เจ้าแจ้เอสโซนะครับ ก็ เป็นลูกดำเอสโซนะครับ บวกกับลูกสาวช่อฟ้านะครับ ช่อฟ้าเนี่ยพี่ตู้นำเข้าจากพี่โมไปนะครับ ไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ แต่ตอนนี้ก็ ทั้งเจ้าช่อฟ้ากับ เจ้า แม่ชี้ฟ้านะครับ เสียชีวิตทั้งคู่นะครับ ก็พี่ตู้ก็ได้นำลูกสาวนะครับ เจ้าช่อฟ้านะครับ มาผสมกับเจ้าดำเอสโซนะครับ ออกมาเป็นเจ้าแจ้ เอสโซนะครับ ก็หน้าตาสีสันตรงสเปคเลยนะครับ ทั้งหล่อทั้งเก่งนะครับ ก็แต่ก็เป็นไก่หนุ่มนะครับ ประมาณ 6-7 เดือนนะครับ ผมก็นำเข้ามาเลี้ยงเพาะพันธุ์นะครับ ก็ผสมตามสายเลือดนะครับ ที่เราคิดว่าเราชอบนะครับ ก็แสดงว่าเจ้าปลาส้มนะครับ กับเจ้าแจ้เอสโซนะครับ เป็นญาติกันนะครับ เป็นเครือญาติกันนะครับ แม่เจ้าปลาส้มนะครับ เป็นคู่เกิด กับปู่เจ้าแจ้เอสโซนะครับก็ ยังไงก็ฝากติดตามนะครับสายเลือดที่ผมนำเข้ามาพัฒนานะครับ อันนี้ เรา คุยกันนะครับในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าสิ่งที่ผมพูดไปมันไม่ใช่นะครับมันไม่ถูกต้องตามจินตนาการของแต่ละท่านนะครับก็ขอละไว้แค่ตรงนี้นะครับแต่ในส่วนตัวของผมนะครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเรื่องสายเลือดของเจ้าช่อฟ้านะครับก็คือ ดำเจาะเกราะกับแม่แจ้เล็กนะครับ มันเป็นแนวทางนะครับ อย่างที่เราพิสูจน์ได้ว่า ถ้าสายเลือดดีเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะจ่ายลูกออกมาเนี่ยได้เก่งนะครับ ก็ มันค่อนข้างจะตอบโจทย์ ได้พอประมาณจากสิ่งที่เราเห็นผลงานที่เขา บีดกันออกมานะครับ อันนี้ผมก็ใช้แนวทางนี้อยู่นะครับแต่มันก็คงไม่เสมอไปนะครับมันคงมีความขัดแย้งกับบางความรู้สึกของคนบางคนนะครับแต่สิ่งที่ผมเห็นนะครับผมเห็นแล้วผมก็เชื่อเพราะเนื่องจากว่ามันทำออกมาแล้วมันเป็นไปแบบนั้นนะครับก็คงจะ เดินหน้านะครับพัฒนาในแนวทางนี้ต่อนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มาเล่าคร่าวๆให้ฟังนะครับ ถึงสายที่นำเข้ามาพัฒนานะครับก็คงจะเป็นสายดำเจาะเกราะนะครับแต่เป็นสายเลือดต้นสายก็คือดำเจาะเกราะกับแม่แจ้เล็กนะครับ ก็คือเจ้าช่อฟ้ากับแม่ชี้ฟ้านะครับ คราวนี้เนี่ยการเวลาเราเข้าผสมกันนะครับหรือบีดเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเมียหรือตัวผู้แค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับ ทั้งสองสายเนี่ยมาเจอกันแล้วพอดีกันนะครับก็ ถ้าเป็นเจ้าปลาส้มนะครับก็เป็นการไล่บีดนะครับ ส่วนถ้าเป็นเจ้าแจ้โซก็เป็นการเอาบีดนะครับแต่เป็นในทิศทางเดียวกันในเชิงการพัฒนา สไตล์ชั้นเชิงก็ในทิศทางเดียวกันนะครับก็ออกมาได้ดีนะครับ ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับ ก็แนวทางการพัฒนาสายพันธุ์ มันมีความรู้ให้เราได้ศึกษาในออนไลน์เยอะแยะนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ความคิดอันหนึ่งที่ผมเห็นว่าน่าจะลองนำเสนอให้ฟังนะครับก็ลองเอามาเล่าให้ฟังในสายเลือดที่ไล่ได้ว่า จากพ่อพันธุ์ตัวนี้มาจากสายไหนอะไรเงี้ยนะครับ จากแม่พันธุ์ตัวนี้มาจากสายไหนนะครับส่วนเจ้าแจ้เอสโซผมได้นำคู่เกิดมาด้วยนะครับ ได้นำคู่เกิดมาด้วยก็คงจะมาพัฒนา เป็นชั้นลายบีดเหมือนกันนะครับก็อาจจะมีโอกาสตอนนี้ฝากผสมกับเจ้า พ่อพันธุ์ของพี่ตุ้ยอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ เสร็จแล้วก็คงจะมาผสมกับเจ้าปลาส้มนะครับ ให้มันกลายเป็นลายบีดนะครับก็ลองดูนะครับว่าสายเลือดดำเจาะกรอบแม่แจ้เล็กนะครับจะเป็นแบบไหนนะครับ เรื่องแม่แจ้เล็กเนี่ยพี่เพชรเนี่ย จะมีความรู้มากเลยนะครับเพราะว่าแม่แจ้เล็กได้อยู่กับ พี่เพชรได้พัฒนานะครับแต่ตอนนี้แม่แจ้เล็กก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ ข้อมูลก็มาแชร์กันฟังนะครับ เกี่ยวกับแนวทางการพัฒนานะครับ วันนี้ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ 3 ช่องทางทาง YouTube นะครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับ ทองประเสริฐไก่เชิงพัฒนานะครับ ทองประเสริฐฟาร์มนะครับดำเจาะเกราะพัฒนานะครับ Facebook นะครับก็เป็นทองประเสริฐฟาร์มนะครับ เบอร์โทร 0815553334 นะครับ แล้วก็ ID Line นะครับ 0815553334 ครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ